ต้องสวัสดีใหม่อีกรอบเลยใช่ไหม
สวัสดีบ่อยๆครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี อ่าสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
วันนี้ ไม่ต้องก็ได้พ่อแม่พี่น้อง
วันนี้เราจะมาขายน้ำปลากัน
อืม
อืม
สวัสดีครับวันนี้พวกเรากิ่งแก้วสี่สิบเอ็ดนะครับ
สี่สิบสองผ่านไป
อืมสี่สิบสองมันอยู่ตรงข้ามไงก็เลยตรงนี้สี่สิบเอ็ดฝั่งนี้สี่สิบสองเพราะเลขคู่กับเลขคี่มันจะอยู่คนละฝั่งกันนะครับ
อืม ครับ วันนี้เราจะมาแนะนำเพลงซิงเกิลใหม่ล่าสุดของพวกเรา
อืม ใช่ครับอันไม่ไม่ได้มาแนะนำเอ่อซอยหรือว่าอะไรนะครับวันนี้จะมาแนะนำเพลง
อืมมาแนะนำเพลง
เอ่อชื่อเพลงอะไรนะ
คือ ชื่ออ่าจำไม่ได้แล้วเปียว
อ๋อเออ อ่าน้ำตาคาราโอเกะครับเป็นซิงเกิลแรกที่
<laughs> จะได้ฟังในเร็วๆนี้
หลายๆคนคิดว่ามันโพสอะไรนักหนาเนี่ยเมื่อไหร่จะได้ฟังตั้งแต่ปีที่แล้วยันปีนี้นะครับ
<laughs>
ยังไม่ได้ออกเลย
เอ่อเดี๋ยวแต่ได้ฟังแน่นอนครับ ชาติหน้าตอนบ่าย
<laughs> ไม่นาน ไม่นานเกินรอครับไม่นานเกินรอแต่วันนี้เดี๋ยวจะมาร้องให้ฟังสัก
ๆอ่ะ
ท่อนหนึ่ง
อืม
เพื่อเป็นสิริมงคลและขวัญกำลังใจแก่นักร้อง
อืม
หรือเปล่า และ
เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตของทุกท่านด้วยในวันนี้
อ่าใช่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 
จึงเรียนมาเพื่อทราบ
ปอรอด้วยหรือเปล่า
อืม ปอลออืมฝากไป <laughs> ตามนี้นะครับผม
อย่าไปสนใจครับไอ้พวกนี้มันไม่ค่อยเต็มบาทกันเท่าไหร่นะครับ
ไม่ค่อยจะมีสาระกันเลย
<laughs>
ที่พวกเรายังไม่เต็มปากก็เพราะพวกคุณคือส่วนที่ขาด
เอ้ยเขาอยากฟังเพลงกันแล้วอ่า
อ่านะครับผมไปไปเลยอ่ะ
อ่าไปจัดไปครับน้ำตาคาราโอเกะ
จัดไป
เมื่อรักสลายเลยต้องกลายเป็นคนกินเหล้า อยากกินให้มันลืมเศร้า พอสั่งเมาก็เจ็บเหมือนเดิม ความช้ำไม่สางความผิดหวังยิ่งมีแต่เพิ่มความรักเจ็บหนักกว่าเดิมสิ่งที่เพิ่มก็คือน้ำเหล้า ยามทรมานก็เดินเข้าร้านคาราโอเกะ สั่งเหล้ามากินจนแป๊กความว้าเหวก็ยังไม่หาย ยอดเพลงร้องกล่อมเพื่อไล่ความช้ำที่มันตั้มใจ ยิ่งร้องน้ำตายิ่งไหลได้แต่ถือไม้มือป้ายน้ำตา
เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาฟังแค่นี้กันนะครับเดี๋ยวเต็มๆค่อยมาฟังอีกที
คือมันจะห่วยกว่านี้แน่นอน
มันจะเอ้ยมันต้องดีกว่านี้แน่นอนครับ
เฮ้ย อ่าวันนี้คือเราไม่ได้ซ้อมกันมาเราจะมาเล่นกันมั่วๆไปก่อน
เรา เรามาเล่นตลกกันหรือเปล่า
ใช่เรามาเน้นเล่นตลกไม่เน้นร้องเพลง
<laughs>
อ่าวันนี้
ติดตามนะครับ ติดตามครับเพลงนี้
ติดตาม
เพราะแน่นอนครับโดนใจวัยรุ่นแน่ครับขาโจบ้านนอก
โอ้ยอด ยอดไลค์ถล่มทลายมากช่วงนี้กระแสแรงสามพันกว่าล้านไลค์แล้ว
ใช่ใช่ใช่แล้วอีกอย่างครับบ้านนอกเราคาราโอเกะเยอะอย่าไปคิดเลยผับบาร์มันไม่มีหรอกฟังเพลงนี้น้ำตาคาราโอเกะเอาไปร้องเลยคาราโอเกะทุกที่ ต่างจังหวัดมีเยอะ
อ่าจัดไป
ไม่เชื่อ ไม่เชื่อถามผมผมเที่ยวมาบ่อยเฮ้ยไม่ใช่แล้ว
อ่าแล้วโปรดติดตามชมตอนต่อไป
ครับวันนี้เราขอลาไปเท่านี้นะครับ
นะครับวันนี้
สวัสดีครับครับ
สวัสดีครับ